ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการทำอาหารกินเองแล้วนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูยำขนมจีนหมูยอเออช่วงนี้อยากกินอาหารแซ่บๆครับแต่ว่าออกไปไหนไม่ได้เราก็ทำกินเองมาที่ห้องนี่แหละเออวัตถุดิบของเราก็มีนี่ครับหมูยอครับมี ถั่วฝักยาวมะนาวแล้วก็มีหอมแดงอันนี้ก็เป็นขนมจีนส่วนเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลมี นี่เป็นเรียกอะไรปลาป่นเลยปลาป่น ก็มีพริกผงกับผงชูรสนั่นเองครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำน้ำยำกันก่อนเลย แล้วก็บีบ น้ำปลาลงไป นี่ ใส่น้ำปลา เยอะหน่อยเพราะว่าเราจะทำเป็นแบบ ทำเยอะทำกินเยอะ ใส่ไปสักหนึ่งทัพพีก่อนนะ โอเค แล้วก็ น้ำปลาร้าครับอืมน้ำปลาร้าผมใช้เป็นของของไม้นะเออเคยกินมันก็ อร่อยดีอ่ะมันก็ รสชาติ หอม ใส่ไปอีก อันนี้ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งทัพพีก่อนนะจ๊ะ ก็ น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลใส่ไปสักครึ่งนึง แล้วก็ ผงชูรส ใส่ไปนิดนึงไม่ต้องเยอะมาก โอเค แล้วก็ผงครับพริกผงใครชอบกินเผ็ดก็ใส่เยอะใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ใส่นิดเดียว อ่าผมใส่ไปสัก หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็ คนๆให้เข้ากัน อืมแล้วก็ นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ ปลาผงลงไปครับ นิดหน่อย อ่า ก็บีบ มะนาว อืมบีบมะนาวสักนิดนึง นี่ โอเคแล้วก็ใส่ หอมแดงครับหอมแดง แล้วก็ ขนมจีน ผมล้างมือมาแล้วเด้อ <laughs> ขนมจีนขนมจีน ขนมจีนลงไป อืม อ่าโอเค โอเคหลังจากนั้นเราก็ใส่หมูยอลงไปนะครับ ใส่ตามชอบได้เลย ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยๆก็ใส่น้อย แล้วก็ใส่ถั่ว อืม เรายำกินเองมันก็ดีอย่างนี้นะครับ เราแบบ ใส่ได้ตามชอบ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน ว้าว ถ้วยเล็กเกินไป อืม นี่นี่นี่ทุกคน เอ๊ อืม คนโอเคครับ หลังจากนั้นเราเทใส่ เทใส่ถาดเลย อืม โคตรน่าโดน อืม เราก็โรย โรยถั่วกับหอมไปนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ พอแต่งหน้าด้วยหมูยอ เรียบร้อย โอเค ยำขนมจีน ของเรานะครับนี่นี่นี่ นี่ เราผมจะลองชิมดู อืมว่าจะแซ่บเหมือนตอนไปซื้อเขาไหม อืม แซ่บ เฮ้ยแซ่บอีกแล้ว อร่อย อืม โคตรเด็ดครับอืมหมูยออร่อย อืม อืม นี่ครับ ถ้าเกิดใครอยากลองทำตามก็ไปลองกันได้นะครับอืมบอกเลยว่าทำง่ายง่าย วัตถุดิบก็มีเนี่ยไม่เยอะ ขนมจีนซื้อมา เท่าไหร่วะ ขนมจีนตลาดเข่งหนึ่งก็ไม่กี่สิบบาทครับแล้วก็หมูยอผมก็ซื้อเซเว่นเออตามตลาดก็ได้เส้นหนึ่งก็ยี่สิบสามสิบนี่วัตถุดิบ งบมื้อนี้ก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบบาทอีกแล้วถ้าเกิด ใครชอบก็ลองมาทำตามกันดูเด้อ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายวันนี้สวัสดีลาไปก่อน